ในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ invideo เรียบร้อยนะคะสำหรับการที่จะเข้ามาที่ invideo นะคะคลิกลิงก์นะคะที่เราแปะไว้ให้นะคะใต้คลิปของเรานะคะ ตรงนี้เราก็เปิดนะคะหน้านี้ขึ้นมาได้นะคะ ก็คือ invideo นั่นเองนะคะ หน้าตาของ invideo นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะโลโก้ของเขาก็จะเป็นเหมือนรูปปลานะคะ มีสีสันสดใสนะคะ ก็จะมีสีม่วง แล้วก็สีชมพูนะคะแบบนี้ อันนี้ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ของเขานะคะ เขามีอะไรบ้างนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีการแยกนะคะ หมวดหมู่ต่างๆนะคะ อย่างเช่น invideo AI นะคะ ใน invideo เนี่ยมันจะมี AI ต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะคะ YouTube หรือว่าจะสร้างสไลด์โชว์นะคะ อวตาร AI พูดได้ เครื่องกำเนิดสคริปต์ AI นะคะ ข้อความ AI เป็นวิดีโอนะคะ หรือว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ AI ก็ได้นะคะ เป็นการสร้างสรรค์วิดีโอ AI ต่างๆนะคะมีเครื่องกำเนิดเสียง การสร้างวิดีโอไร้ใบหน้าด้วย AI นะคะ ตรงนี้ซึ่งในหลักสูตรของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีการสอนแล้วก็อธิบายนะคะในส่วนต่างๆ เพื่อให้เราใช้งาน invideo นะคะได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นนะคะนำไปใช้งานในงานของเรานะคะได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือนะคะ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนของ invideo ได้นะคะ จากนั้นนะคะด้านหลังสุดก็คือการกำหนดราคานั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้เป็นเวอร์ชันฟรีได้นะคะ แต่ถ้าเรานะคะต้องการที่จะใช้ฟังก์ชันขั้นสูงหรือว่าการใช้งานคุณสมบัติอื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันอื่นได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ การกำหนดราคาตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ฟรีได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะทดลองใช้ invideo Editor นะคะ สามารถเริ่มทดลองใช้ฟรีตรงนี้ได้นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดให้เรานะคะว่าเราใช้งานอะไรได้บ้างสำหรับเวอร์ชันฟรีนะคะ อย่างเช่นเราสามารถที่จะใช้เทมเพลตวิดีโอมากกว่า 6,000 รายการตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีห้องสมุดสื่อมาตรฐานนะคะ เครื่องกำเนิดสคริปต์ AI แล้วก็การแปลงข้อความเป็นเสียงอัตโนมัติ แล้วก็ร่วมมือกับทีมงานตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับเวอร์ชันธุรกิจนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 15 เหรียญนะคะ ต่อเดือนก็สามารถที่จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะที่มากกว่านะคะ อย่างเช่น ไม่มีลายน้ำบนวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งออกวิดีโอของเรานะคะ แบบ HD 60 รายการต่อเดือนเลยนะคะ มี iStock Media ด้วยนะคะ 10 iStock Media ต่อเดือนนะคะ สื่อพรีเมียมนะคะ 1 ล้านบวก แล้วก็ 20 ลบพื้นหลังต่อเดือนนะคะ รับประกันคืนเงินภายใน 7 วันด้วยนะคะ มีแอปมือถือสำหรับการสมัครสมาชิกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างสามารถที่จะเปรียบเทียบคุณสมบัติทั้งหมดได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ อีกแผนหนึ่งนะคะแบบไม่จำกัดนะคะสำหรับหน่วยงานหรือว่าทีมงานขนาดใหญ่ 30 เหรียญต่อเดือนนะคะ จะมีการใช้งานที่มากกว่านะคะ ในส่วนของธุรกิจแล้วก็ฟรีนะคะ ตรงนี้ก็ลองอ่านรายละเอียดตรงนี้ดูได้นะคะ ถ้าเราชื่นชอบนะคะ แล้วก็อยากที่จะใช้งานนะคะ ก็อาจจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันอื่นๆตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือแผนรายปีนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีนะคะเปรียบเทียบคุณสมบัตินะคะต่างๆ ตรงนี้สำหรับ 3 แผนของเขานะคะ ก็ลองดูนะคะว่าแบบฟรีนะคะไม่มีอะไรบ้างนะคะ เทมเพลตพรีเมียมไม่สามารถใช้ได้นะคะ ตรงนี้ การส่งออกวิดีโอไม่สามารถใช้ได้นะคะ เราทดลองใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องการที่จะใช้เป็นงานออกไปนะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้ในเวอร์ชันฟรีนั่นเองนะคะไม่สามารถจะลบพื้นหลังหรือว่ารูปภาพได้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะของเขา แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาที่ invideo นะคะ เดี๋ยวเราคลิกที่โลโก้ตรงนี้ได้เลยนะคะ กลับไปนะคะสู่หน้าแรกตรงนี้นะคะ อันนี้เราแปลเป็นภาษาไทยไว้นะคะ บางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้มันก็เรากดแปลภาษาไปนะคะ มันก็เลยกลายเป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะ สามารถที่จะสมัครสมาชิกตรงนี้ฟรีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมี interface นะคะต่างๆ ที่เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีเทมเพลตนะคะ มีส่วนต่างๆที่เรานำมาประกอบเป็นคลิปของเราได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ลองเลื่อนมาดูนะคะ สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีเทมเพลตที่สร้างโดยมืออาชีพเนี่ยมากกว่า 5,000 แบบเลยนะคะ ที่เราสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันธุรกิจนะคะ ก็เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมี หลายๆส่วนนะคะ เครื่องมือ AI ต่างๆ ตรงนี้ เขาก็จะแสดงให้เราเห็นนะคะว่าสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะคะ เลือกเทมเพลตอัปโหลดรูปภาพหรือว่าโลโก้ แล้วก็แก้ไขสร้างความเคลื่อนไหวของเราได้เลยนะคะ แบบนี้ตัวอย่างต่างๆ เข้าถึงสต็อกมากกว่า 8 ล้านรายการนะคะ วิดีโอสต็อกต่างๆ จาก iStock นะคะ ตรงนี้ Shutterstock นะคะแล้วก็เพิ่มกราฟิกที่กำหนดเองได้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างต่างๆ ตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของเสียงนะคะ ในเรื่องของทีมที่ทำงานร่วมกันในวิดีโอของเราได้นะคะ มันก็จะเหมาะกับการที่เราจะใช้งานนะคะสำหรับธุรกิจ เราต้องการที่จะผลิตสื่อวิดีโอของเรากับแบรนด์ของเรานะคะจำนวนมากเราก็อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำงานร่วมกับคนในทีมได้นะคะสำหรับอันนี้หรือว่าเราจะใช้เองรับงานลูกค้าอะไรต่างๆก็ได้นะคะ ก็ลองดูสำหรับแผนธุรกิจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้ฟรีตรงนี้กันก่อนนะคะ แล้วก็มีแอปมือถือด้วยนะคะ เราสามารถที่จะใช้งานในแอปวิดีโอตรงนี้ได้อีกนะคะ ก็ลองสำรวจดูนะคะสำหรับเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็ทำให้เข้าใจง่ายนะคะ วิธีการนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วถ้าใครนะคะยังไม่มีบัญชีนะคะ ก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะสมัครได้ฟรีนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยเราก็สร้างบัญชีของเราได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Gmail ของเรานะคะ เราก็เลือกนะคะ แล้วก็เลือกที่ Gmail ของเรานะคะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะคะ เท่านี้ตอนนี้เราก็มีบัญชีของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ต่อไปนะคะว่าเราคือใครนะคะ เขาก็อยากที่จะสำรวจนะคะอย่างเช่นเราคือเจ้าของธุรกิจนะคะยูทูบเบอร์นักเรียน นักวิจัยนะคะต่างๆ เดี๋ยวเราจะ เป็นนักการศึกษาละกันนะคะดำเนินการต่อนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเชิญสมาชิกในทีมของเราได้นะคะ ตั้งชื่อทีมของเราได้นะคะ แล้วก็เชิญด้วยการใส่อีเมลนะคะ ให้เป็นผู้ดูแลระบบตรงนี้ได้นะคะเราข้ามไปก่อนตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็ตอบคำถามไปนะคะ เราก็เข้ามาสู่นะคะหน้าของ invideo นะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้